ครับสวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกในห้องเวียงแก่น Channel วันนี้ ที่เรียกว่าจะลงคลิปให้ดูแต่เมื่อวานนะพอดี ที่วัดมีงานขาวดำก็เลยไปช่วยงานเขา ก็เลยมาลงให้ดูวันนี้ ชุดวันที่1 กันยาลงให้แล้วครับลงให้แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอันนี้ดูงวดที่ผ่านมาก่อน งวดที่ผ่านมามันออก041มันออก041จากนั้นก็มาออก867แต่ทำให้แล้วชุดนี้ทำให้แล้ว125ชุด16 สิงหา หลักร้อยหาได้37918นี่เลข8นะครับหลัก10หาได้หลัก10เลข4ตัวนี้หาได้เอาเลข4ตัวนี้041มาตั้งเลข0เนี่ยก็ไปดูสูตรหลัก10 75169หลัก10เข้าเลข6พอดี หลักหน่วยเลข1เนี่ยหาได้28074พอดีก็ได้เลข7เนี่ยมาออก867นะครับ จับคู่ทั้งหมด เอาหลัก10ไปคู่หลักหน่วยทั้งหมด ก็จะได้25ชุด55 25ก็คืออย่างนี้72 78 70 77 74ก็คือ72 78 70 77 74 5ชุด ต่อไปก็เอานี้จับคู่แบบพบกันหมด ก็จะได้อยู่25ชุด อันนี้5ชุด5ชุด1 2 3 4 5 5 5 25 25ชุดสำหรับชุดนี้ชุดแรก ก็ใส่เลข3ไปหลักร้อยใส่เลข3เข้าไป372 378 370 377 374ต่อไปก็ใส่เลข7หลักร้อยเลข7ก็72ตัวนี้แหละใส่เลข7ไปต่อไปก็ใส่เลข9ต่อไปก็ใส่เลข1หลักร้อยต่อไปก็ใส่เลข8ที่อยู่จุดนี้ แต่หลักสิบตัวนี้มันไม่เข้ามันมาอยู่ตรงนี้ ไล่ลงมาปุ๊บมันมาอยู่ตรงนี้8 6 7นะครับ ก็ให้มาแล้วนะทำให้ไทยมาแล้ว125ชุด วันที่1กันยาให้มาแล้วนี่แหละตัวนี้แหละ สูตรตัวเดิมนี่แหละ0 4 1 0อันไหน4 1มันก็ออก8 6 7 0ก็มี8 4ก็มี6 1ก็มี7ก็เลยเข้าสูตรก็เลยเข้าไปเต็มๆของเรามันตัวสรุปมันผิดไป ตัวที่ชอบมันไม่ออกมันไปออกตัวที่ไม่ค่อยชอบนี่ที่สูตรเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่มาใหม่ ที่เข้ามาดูใหม่ สำหรับคนเก่าก็ไม่น่าห่วง ก่อนจะเข้าไปดู เนี่ย งวดที่ผ่านมามันออก8 6 7ผมจริงรางวัลที่1ก็แตกอยู่ที่อำเภอเชียงของเนี่ย ที่ บ้านของเวียงแก่น Channel นี่แหละ ห่างกันไปก็ สัก20 โลเอง รู้สึกว่าจะโดน2ใบ12 ล้าน ไม่แน่ถ้าเราไปแถวๆเชียงของไปหาซื้อแถวๆเชียงของอาจจะเป็นเราก็ได้ <laughs> ไปดูคำเตือนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดู งวดวันที่1กันยากัน125ชุดเหมือนกันคำเตือน เลขเด่น คือการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้วเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับเป็นการคาดเดาว่าจะมาในแต่ละงวด หรือว่าจะมาในงวดนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจากช่อง เวียงแก่น Channel แนว ไปดูสูตรกันเลย ดูคำเตือนตาม ระเบียบไปแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพลิกกระดาษก่อน พลิกกระดาษเอาหน้า นั้นมาเอาโอเค เตรียม เพื่อจะมาเช็คเตรียมแคปหน้าจอไว้ เตรียมแคปหน้าจอเข้าไว้นะครับ งวดล่าสุดเมื่อวานวันที่16 สิงหาคม 67เลขที่ออก867ตรงสื่อสีแดงๆนะครับมันออก867หลักร้อยเลข8หาได้26904เลข6หลัก10หาได้90156หลักหน่วยเลข7หาได้47625ก็คือตัวนี้ตัวเมื่อกี้3ตัวเมื่อกี้ สูตรนี้แหละคอยดูเอามาดู เลข8หาได้ตัวนี้26904เนี่ยตัวนี้26904หลัก10เลข6เราก็มาดูเลข6ตรงหลัก10 90156 90156ตรงนี้หลักหน่วยเรามาดูเลข7หลักหน่วย ก็มาดูตัวนี้47625ก็มาลงตรงนี้ทีนี้ก็จับคู่ แบบพบกันหมด หลัก10จับคู่หลักหน่วยทั้งหมด5ตัวก็จะได้5ตัวก็จะได้5 5 25 25ชุดเหมือนเดิม94 97 96 92 95ก็คือตัวนี้94 97 96 92 95เพราะตัวนี้เราใส่หลักร้อยไปแล้วชุดแรกคือหลักร้อยเราใส่ไปแล้ว ชุดที่2ก็ใส่เลข6ชุดที่3ก็ใส่เลข9หลักร้อยใส่ข้างหน้า หลัก10 25ชุดเนี่ย ก็ไล่ไปจนทั้งหมดเลย แล้วตัวสรุปก็ให้มาแล้ว อันนี้ จะตาม แอดมินก็ตามใจไม่ตามก็ เอาที่รักที่ชอบตัวเองว่าเลยแต่ก็ลงให้แล้วแนวทาง ไปดูเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเนี่ยสูตร สำหรับเพื่อนจะมาชื่อขึ้นมาใหม่แคปหน้าจอเข้าไว้นี่คือสูตร3ตัว ท้ายรางวัลที่1หลักร้อย5หลักหลัก10 5หลักหลักหน่วย5หลัก ยังไม่ต้องว่ามันเอามาจากไหนคำนวณจากสถิตินั่นแหละ คลิปมันจะยาวมาก คลิปมันจะยาวเป็น2 ชั่วโมงนึง กว่าจะได้ หลักร้อย5 หลักหลัก10 5 หลักอ่ะ ต้องใช้สถิติ 5-6 ปีนะ5 ปี 6 ปีนะใช้สถิติ5 ปี 6 ปีกว่าจะได้แบบนี้ มันใช้เวลายาวผมเล่นผมนั่งเป็น3 ชั่วโมงกว่าเป็นครึ่งวันกว่าจะได้ เป็นหวยฟรีนะครับ ไม่ต้องด่าผมหรอก ผมให้ฟรีให้แนวทางให้ฟรี แคปหน้าจอไว้นะ ถ้าไม่ทันแต่มาเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ ถ้าไม่ทันยังไงก็ ย้อนดูหัวคลิปแล้วก็ไปแคปหน้าจออีกทีหนึ่ง ไปดูสูตร วันที่1 กันยากันเลยนี่แหละสูตรไปดูตัวเลข เด่นความน่าจะเป็นไปได้ ว่าจะมา ตัวสรุป สีชมพู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฮ้ย12 13 14 14ตัว 2 4เป็น6เป็น9เป็น11 12 13 14อ๋อ14ตัวสรุป แต่ไม่แน่ เนี่ยตัวที่กะหลักร้อยกะว่าจะมา จากเลข8ลง2แต้มก็เป็น6ขึ้น1แต้มก็เป็น9ลง2แต้มก็เป็น0อันนี้ลงอันนี้ลง2แต้มเป็น6ขึ้น2แต้มเป็น0ถ้าลง4แต้มก็เป็น4เลข8เป็นอย่างนั้นชอบอย่างนั้น0 6 7เลข6ถ้าขึ้น3แต้มก็เป็น9แต่ชอบนะแอดชอบเลข9เนี่ย เลข6ขึ้น3แต้มก็เป็น9ขึ้น4แต้มก็เป็น0เป็น10ขึ้น5แต้มก็เป็น1ลง1แต้มก็เป็น5อันนี้คิดว่า มันมาแล้ว6เนี่ยมันมาแล้วคิดว่าไม่มาก็เลยไม่เอา ไม่แน่ อาจจะมาก็ได้ หลักหน่วยเลข7 ถ้าลง3แต้มเป็น4นะครับเนี่ย เลข7มาแล้วคิดว่ามันคงไม่มาแต่ก็ไม่แน่เสมอไป ก็จะชอบเลข4เลข6เลข6นี่คือลง1แต้มเป็น6อันนี้ก็น่าจะลง5แต้มเป็น2พอเลข1ถ้ามาเลขอย่างงวดที่แล้วเลข1มันก็มาเป็นเลข7 4 1ก็มัน7เลข2มันก็มักมาเป็นเลข7 1กับ2มักเป็นเลข7ที่มันที่จะมานะ ตามสังเกตดู ถ้าลง2แต้มเลข5เลขตัวนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ก็สวย5 2 5 2 6 4จับคู่เหมือนกัน 9 4 9 7 9 6 9 2 9 5 9 4 9 7 9 6 9 2 9 5นี่คือหลักร้อย เลข2ใส่ ทำแบบนี้แหละ25ชุด ทำอยู่5ชุด1 2 3 4 5ชุดแรก เอาเลข2เข้าใส่ชุดที่2เอาหลักร้อยเลข6เข้าใส่ชุดที่3เอาหลักร้อยเลข9เข้าใส่ชุดที่4เอาเลข0เข้าใส่ ชุดสุดท้ายชุดที่5เอาเลข4หลักร้อยนี้เข้าใส่ สรุป ก็125ชุดเหมือนกัน สรุปก็125ชุดเหมือนกัน ไม่ได้ลงให้อ่ะ สรุปก็คือ125ชุด เขียนแล้วไม่ได้เดี๋ยวกระดาษล้ม เนี่ย เท่ากันกับงวดที่แล้ว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในห้อง หนูๆน้าๆในห้องชอบตัวไหนก็เลือกเอาจับคู่ให้หมดแล้วเนี่ย สังเกตมาดูหลักร้อยนี่ก็ได้ถ้าอย่างนี้มันลายตาก็ ถ้าเล่นตัวละอะไรโอ้โห ถ้ามันเข้านะ ตัวละร้อย ทั้งหมดเท่าไหร่นะตัวละร้อย อันนี้ก็ไปเท่าไหร่นะ25 5ชุดด้วยกัน500แล้ว เท่าไหร่2,500เหรอ2,500 2,500โอ้ทั้งหมดนี้ตั้งหมื่นกว่า <laughs> หมื่นกว่า 12,000 กว่า แต่ถ้ามันเข้าปุ๊บ แต่มันข้ามมันเข้าปุ๊บ ถ้าเข้าสองตัวไม่คุ้มแต่ซื้อลอตเตอรี่ถ้าสองตัวก็ไม่คุ้ม ถ้าเข้าสามตัว ท้ายวันสามตัวท้าย หน้าท้ายหลังก็ได้ 4,000 ก็ยังคุ้มยังขาดทุน ถ้าถูกรางวัลที่ห้าไปเรื่องรางวัลที่ห้าก็ค่อยยังชั่วหน่อย พอจะมี กำไรมั่ง แต่ถ้าไป บางคนก็ตัดไปเล่นไอ้อะไรนะใต้ดิน ใต้ดินถ้ามันเข้าก็คุ้มอยู่ แต่ระวัง โดนเบี้ยว เนี่ยตามนี้แหละ นี่คือสามตัวบน กี่นาทีละ16 นาทีเอาแค่นี้ละ เดี๋ยวก็จะได้ ลง YouTube ไปเลย ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางพิจารณา ไม่ได้เต็ม100%ออกเป็นการคาดเดาเท่านั้น แต่งวดแล้วก็เข้า งวดแล้วเข้า สองตัวล่างไม่ได้ให้ไม่เข้าเข้าแต่หลักหน่วย เมื่อที่ทั่วที่แล้วก็เข้าตัวเนี้ย เอาดูไว้ เมื่อกี้น่าจะแคปหน้าจอกันแล้วนะ15 16 17 นาทีขอบคุณมากครับ เพื่อนสมาชิกในห้องเวียงแก่น Channel ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับผม